จัดจัดจัดพ่อใหญ่จัด
อุ้ย ลืมมุนทลิกเลยนะจ๊ะ โอ้มันเขียวแบบ
หน้าตาดูด่ะ
ผลอะไรใหญ่ขนาดนี้ครับ
ทุ่งฝนจะได้มางามแท้พวกนี้จ้ะ
มาผิดทางเลยนะ
สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆจ้ามื้อนี้หลังบ้านกับพ่อใหญ่มาเข้าป่าฝนตกยิยิเลยจ้าตอนนี้
ฝนตก พลำพลำอยากจะนอน
นอนจังได้
<laughs> ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพวันนี้เราโดนหางเลขตลอดนะครับก็อยากมาเนาะ
อยากมากก็ต้องลุย แม่น
วันนี้ก็
ก็เลย แบบว่าเ
เข้าป่านี่
ว้าซ้ายก็ผิดเว้าขวาก็ผิดนะมื้อนี้
<laughs> มันฝนตกนะเดี๋ยวนี้9 โมงกว่าแล้วนะครับ ทีนี้เราเข้าป่าบ้านอะไรนะ
บ้านจรัส
บ้านจรัสเนาะแต่ดูชาวบ้านที่กลับมาไม่ค่อยได้หรอกครับใครจะมาหาตอนนี้ไม่ต้องมานะ <laughs> เพราะว่า น่าจะผิดหวังเป็นอย่างมาก
แม่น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 
ชาวบ้านเขาเองเขาขี่มอเตอร์ไซค์ยังไม่ได้เลย
ก็เจ้าถิ่นเขาเจ้าก็ได้พอแกงอยู่จ้ะแต่ว่า
ก็ได้พอแกงนั่นแหละแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะหาได้สวย
เขาเจ้าเอามอไซค์เข้าถนนเล็กๆน้อยๆซอยเล็กซอยน้อยนะจ้ะ
แต่เราเนี่ยเอาข้างทางเลยนะ
เฮานี่ก็เอาข้างทางใหญ่เป็นหลักจ้ะพี่ๆได้หรือบ่ได้ก็เอาบรรยากาศ
ไป วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ เขาบอกว่าเราไม่ชอบบอกวันที่
บ่จัก เฮาลืม
วันนี้วันที่10นะครับ10 10 10 10 10 10 10 10 กันยายนนะครับ
10แล้วบ่มื้อนี้
โอเคใช่วันที่10วันนี้
หลังบ้านก็ลืมมื้อลืมเว้นไปแล้วจ้ะพี่ๆลองเบิ่งเนาะจ้ะบ่ได้ก็เอาบรรยากาศนี่ล่ะจ้ะไปฝากพี่ๆก็
โอเคเราลองลุยกันดูครับ
อาจจะ มากับความชุ่มฉ่ำนิดหน่อยก็ ลุยๆกันจ้าอัน
อุ้ยเราเห็นแล้วนี่คือข้าวดงนะครับอุ้ย
นี้จ้ะพี่ๆ อันหอยทากกินขามันนี่พี่ๆนี่จ้ะพวกนี้เนี่ย
เหรอ หัก มันหักลงมา
เออนี่ของแท้ของแท้
โอ้ยเราเพิ่งเคยเห็น ดมหน่อยอุ้ยใช้ได้เว้ย
หอยเขาเจ้าเคลียร์เอาหาพ่อใหญ่หา
แสดงว่ามี ครับโอ้วันนี้
มีกำลังใจอาจสิเจอเนาะพี่ๆเนาะ
คงไม่ผิดหวังแล้วล่ะเพราะว่าเราเห็น
เห็นดอกแรกละ
ที่เห็นนี่เพราะว่ามันล้มหงายอย่างนี้นะสีขาวๆเราก็เลยเห็น
มันหงายไว้
ถ้าสีดำๆอย่างนี้
อาจจะให้พ่อใหญ่ลองหาเบิ่งจ้าอาจสิเห็นจ้า
ลำบาก เราต้องหาแน่นอนแล้วครับตอนนี้ ไอ้ทากนี่เหลือกิน
ใช่น้องหอยน้อยนี่เลย
โอ้ยเจอเห็ดปวกกระตาบแล้วครับนี่ โอ้ยเราเพิ่งไว้ <laughs> มันกิน
เอาขุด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 พ่อใหญ่
เราเอารากมันเนี่ย
จ้า
รากมันได้ประมาณนี้นะครับดูแต่แข็งมากเลยนะแต่
เอาไปโหลดพ่อใหญ่ยานบ่ได้แกง
โอ้ย วันนี้เราแบบทรมานนะครับมาป่านี้ เราไม่เหมือนเดิมแล้ว
เราไม่เหมือนเดิม
เพราะว่า เราทำท่าไม่ได้อุ้ยอ้วนอยู่ไหน
โอเคอยู่
อุ้ย
จ้ะเพื่อ
แข็งมากเลยนะเห็ดป่านี้นี่
มันถือฝนมันเลยแฉะๆนิดนึง
ครับส่งผลแบบสวยเลย
ตรงฝนแบบงามเลยพ่อใหญ่
เราจิ้มเอารากมันด้วยไหม
ตั ดก็ได้พ่อใหญ่ตัดก็ได้เพราะว่าขามันเราต้องลอกอยู่แล้ว
ป กติมันไอ้นี่เลย
แม่นมันอยู่เป็นหมู่งามคัก โอ้ยงามงามงามตรงฝนงามแฮง
อุ้ยตรงฝน อ้วนมากเลยครับ
โอ้ยหาอีกพ่อใหญ่แม่นมันแสบแต่ได้พี่น้องพ่อใหญ่เรา บ่รู้ว่าเฮ็ดอันนี้เป็นเฮ็ดที่แสบ
เห็นไหมเราถอนรากได้เที่ยวก่อนค่อยถอนมาให้เจ้าอยู่มันจะมีรากลึกอยู่ไหม
แม่นบ่จ้ะ
แต่เราจะกินหรือเปล่ารากมัน แต่ว่าเป็นผึ้งเข้ากำครับผึ้งเข้ากำ
โอ้ย อันนี้
ดำคนละมุมนะครับ
นี่จ้ะพ่อใหญ่พอ
ถอนเอาดีกว่าเนาะ
จ้ะเอา
นี่ถอนแต่เคาะขี้ดินออกได้ไหม
คือมีแต่ขี้ดินจ้ะพ่อใหญ่
ก็เคาะดิ
อุ้ยอย่าคอถออันเอาเมื่อเบิดนี่ล่ะมันบ่ได้หลาย
เอาแบบนั้นก็ได้นะครับ
<laughs> ไปเบิ่งเฮ็ดเขากำน้ำพ่อใหญ่
ไม่ได้ดำนั้นได้ดำนี้แทนเลยครับเนี่ยนี่ไง
ใส่ อุ้ยหลี
เห็ดเข้ากำ
ปาดนี่บ่แนวท่านเจ้า
แบบนี้แหละ
หลังบ้านกับพ่อใหญ่เว้ากันอยู่ว่า
ของแหล่ของแหล่ครับ
พ่อใหญ่เราบ่เคยทานเฮ็ดเขากำเฮ็ดเขาดงไว้ ทานแต่เฮ็ดทาน <laughs> มันอาจสิมีมูลอยู่เด้พ่อใหญ่หาเบิ่งเด้อจ้ะ
แต่ก็สวยนะครับนี่เห็ดข้าวกำสวยอยู่ครับ
งาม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 
มีหมูด้วย
นี่จ้ะเฮ็ดกับแป้งเฮ็ดเขากำแต่เก่ามันอยู่เป็นหมู่เด้พี่น้องเขาเจอตาเดียวนี่หมู่เดียวนี่คือเต็มตาเลยเด้จ้ะเต็มทั้งสีเลยก็มี แป้งจ้ากับแป้งหนานวล
กับแป้งหน้านวลนะครับ
ใส่อีกดอกหนึ่งพ่อใหญ่
นี่ไงดอกนี้ใหญ่นี่แต่ว่ามันตากฝนหน่อย
โอ้ไปจ้ะ
อาจจะได้ไม่ได้ก็มาดูเอา
เอาไปก่อน มาไกล หลังบ้านมาไกลเอาไปก่อนเนาะจ้ะ มันมาเฮ็ดอื่นเต็มตาจังพิจารณาผุนเด้เพิ่น หลังบ้านพ่อเฮ็ดไข่พ่อใหญ่ย่างเหยียบหัวน้อง
ไหน เห็ดตะไคร้เขียวให้มาโพดแท้
<laughs>
ทำมาเขียวแท
เขียวกะเขียวเนี่ยจนพ่อใหญ่เลี้ยวบ่เห็น
้เจ้า เฮ้ยเขียวเฮ้ยเราไม่ได้สนใจว่าจะมีเห็ดไข่เฮ้ยได้พึ่งขาลายผมไม่รู้
อุ้ยหอม นี่เพิ่งค้าลายจ้ะพี่ๆพ่อใหญ่
เอ้ยผมไม่เคลียร์มัน ก็เลยล้มสวยอยู่สวย
จริงจ้ะจริงจ้ะจริงจ้ะ
จริงหรือเปล่าไหน
จริงจริงจริง
เข้าดงเหรอ
เนียน
ไอ้ย่าเอ็งไม่เชียตื้อนะตัดดิ
เอ้ยเลยละหลังบ้านตัดหลังบ้านตัด
เอ้ยยาใช่เหรอ
ใช่
น่าจะใช่เนาะ
แมนแมน ดอกเดียวที่เขาเก็บมาจากดอน
ไปถามชาวบ้านก็ดูหมูป่าน่าจะใช่อยู่
จ้ะ เดี๋ยวหลังบ้านที่พาพ่อใหญ่ไปจับหมูป่าเมื่อนำ จะหลังบ้านพ่อเฮ็ดขาลาย
เราไม่ต้องไปบุญลิกยากเรามาที่นี่เลย
สองดอกด้วยพ่อใหญ
ถ้าบุญลิกนี่ขึ้นไปแล้วนี่โอ้ยปัญหาเยอะมากเลย
่ ขาลายสองกระดอก
โอ้ยเหรอไหนนี่เห็ดอะไร
เห็ดขาลา
ข้าวลายไม่ใหญ่อย่างเงี้ย
ย ดอกโอ้แต่มันบังมันบัง
จริงวะนี่
แม่นแม่นพ่อใหญ่เอาขุดเอาขุดเอาหอดหักอุ้ย
อ๋อ นี โอ้ยจริงเหรอ
แม่นแม่นนี่
ผึ้งขาลายโอ้ยสวยมากเลย
นี่อยู่พุ่นดอกหนึงเห็นบ่พุ่นจุ่มจุบรูปอยู่พุ่น
อุ้ยจูมอยู่นี่กันมีอุ้ย
นี่นี่เอาดอกง่ายๆน่ะ
แต่ว่ามีเพื่อนครับ
เนี่ยหลังบ้านตัดดอกนี้
อู้เราวันนี้เรา อลังการแล้วครับ
โอ้ยคืองามเถอะพี่น้องจ๋าอัน
วันนี้เราอลังการแล้ววันนี้
พ่อใหญ่นี่ก็ใส่บ่ได้ย้อนได้บานนี่
เอา
ไอ้พุ่นพ่อใหญ่เก็บดอกนั้นให้หลังบ้านไป
เรารับคำสั่งตลอดนะครับ
โทษท่าน
จังหน่อย FC ก็ว่า
โทษท่านอยากมากก็ต้องเป็นจังซั่นล่ะจ้าพ่อใหญ่จ้า
ว้าวสวยนี
เอาพี่เออมาจ้า
่อ้าว
มาจ้า ตาหักแท้เนาะไอ้ตบปอเตเปะอยู่
ขนาดได้ข่าวว่าเขาได้นี่เรามาเลยนะครับเราเนี่ย
งามบ่
อุ้ยขาลายแบบใหญ่เลยครับ
แน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่อะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
คอยว่าได้ไปเด้อบุญญ้ลิกเด้อ
โอ เขี้ยวแน่
คอยจิมาบัวเฉดนะครับปุ้ยบิ๊กเลยครับดีๆทำไมหลังบ้านตาดีอย่างนี้ครับ
อันนี้ คาลายจ้ะพ่อใหญ่บ่เห็นเห็ดจ้ะมาเป็น
ไม่เห็นเลย
หมู่หลังบ้านซื่อๆป้าหลังบ้านสิพาไปเอาเห็ดตะไคร้จ้ะ
นี่ ไหนเห็ดตะไคร้
พ่อใหญ่ก็ยังบ่เห็นอีกเด้อจ้ะพี่
ยัง
ฟับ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 
มันอยู่ตรงไหน โอ้ยมันเล็กเกินใครจะไปเห็นครับเล็กขนาดนั้นโอ
หลังบ้านตาด้
ยีเนาะ
ยังวะ
หลังบ้านนี่ตาหากินนะครับ
จ้า
เห็นแต่ดอกถูกกินนี่เพิ่งเห็นนี่แต่แค่เขียวตรงนี้นี่
เอาบ่อู้พี่ๆตรงเนี้ยจ้ะ
ดูครั้งแรกนี่เห็นไอ้เล็กนะครับไอ้เล็กว่าถูกกินกำลังหัวี่ล้อว่าใช้สายตาเราดีด้วยเนาะพอเห็นตัวนี้อุ้ยนี่สวยมากเลยครับ
น ตาหักเจีย
เขียวปัดเลย
ก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละไม่ได้เห็นง่ายๆนะถ้าไม่ตั้งใจหาเนาะ
แม่นจ้ะย่างฝ่าวสิบ่เห็น
เราก็ หาแต่เห็ด
อึ๊บ เผามาก แป้ง ฝนตกแห้งก็สิถือขี้ดิน กระเด็นใส่นิดจักหน่อยห้อยหมูคือหลายแท้ห้อยหมูแป้งจ้า
โอ้มันเขียวแบบ
หน้าตาดูดี
ใครเขียวดอนนี้นี่มันโคตรๆเลยนะครับมันเขียวแบบงามมากเลย
สีเขียวว่าเป็นใบใหม่เนาะ
โอ้ย สวยมากเลยครับ
ตาดูดีมากเลย พ่อใหญ่ก็เลียนแบบหลังบ้านเลยจ้ะเห็นหลังบ้านเห็นพ่อใหญ่ก็คิดว่าพ่อใหญ่ต้องตาดีคือหลังบ้าน
เราต้องการมันยังเล็กเหรอ
อันนุ่ม อันน้องห้อยถากแท้ได้จังเห็นนี่
ไหน
นี่
โอ้เพิ่งทาลายจริงๆครับ
จ้ะถ้าน้องห้อยถากบ่แท้นี่ก็คือโจกขาว
โอ้ย ขาลายหรือเปล่านี่
โอ้ยพ่อใหญ่เจอเห็ดขาลายงามๆพี่ๆเดี๋ยว
ดอกเห็นดอกใหญ่ก็เลยเห็นดอกเล็ก
หลังบ้านสิพาไปเก็บจ้า
อู้สวย
ป๊าดฟ้าเฟิด
เอาตัวนี้ไม่ต้องเอาเนาะ
บ่เอาแล้ว อันนี้พ่อใหญ่เห็นดอกนี่จ้ะเห็นไว้เดียวกัน
ว้าว นี่
โอ้ยเดี๋ยวให้หลังวันเซลฟี่น้องเนี่ย้
อู ขาลายแบบสวยไอ้ที่เขาเขี่ยขาลายหรือเปล่า
จัดพ่อใหญ่จัด
อุ้ย ลืมมุนทลิกเลยนะจ๊ะ ดู
โอ้โห
ขาครับขา
ปวกกินไปแน่เล็กน้อยกินน้ำกันกินน้ำกัน
ขาครับขา อุ้ยนี่เป็นเง่าเลยได้นี่
อัดมันตาหักเถอะดึง
เอาเป็นเง่าเลยด
โอ้ ตัดตัดตัดูตัดตัด
ตัดไว้ที่เดิมนะครับ
คักคักว่ะนี่
ดูครับโอ้ บ่ธรรมดาด้วยครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอามาแม่
ตอนนี้อะไรนี่สองขา
เอามาแม่ห่วยผู้ใหญ่คือเฮ็ดจังซี่
เอาตัวนี้เอาด้วยเหรอ
เอาละเนาะบ่
ใหญ่ๆเนี่ย
เอาละเนาะ
โอ้ยเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหลังบ้านสิบ่พอแกง
โอ้ยหลังบ้านเอาหมดแล้วนะครับ
อุ้ยมาไกลปานนี้ ลงทุนบักหลายเก็บให้หมดพี่น้อง
โอ้ สวย
แป้งจ้ากระแป้งกระแป้ง
ที่คามคืออะไร
เพิ่งข้ามนะ
เหรออุ้ยมีด้วยเหรอ
แต่ว่า ดอกนี้มันเอาบ่ได้
อุ้ย
เฮ็ดเพิ่งเขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดเพิ่งขาโกนนี่ขามนอย่าโกน
เพิ่งเห็นนะครับ เพิ่งคาม
เฮ็ดตรงฝนจ้ะเฮ็ดตรงฝนโอ้ย
อู้เราเดินมาเจอตรงฝนแบบเยอะถ้ามันหนุ่มนี่จะ
แต่ว่า
เงยคอขึ้นใช่ไหมอู
แมน ถ้า มั้นจะตรงฝนไงอันนี้คือ
ตอนนี้เห็ดหลบฝนแล้วนะครับตอนนี้โอ้ดู
ชะลาเนี่ยจักหน่อย
มาเป็น
ตรงไปตรงมาขี้ข้านตรงแล้ว
นี่เลยนะครับ จัดเลยนะครับ
โอ้
ดู
ยแต่ว่าลอกขาออกด้วยพี่ๆเฮ็ดเนี่ยแนวนี้
นี่อยู่กลุ่มนู้น 5 ดอกเลยนะ
แซ่บแซ่บ จ้า อาจ้าพ่อใหญ่เดี๋ยวหลังบ้านจะเก็บให้เด้อ
เก็บ
อึ๊บจ้า
มาเป็นชุดมากเลยนะครับ เราเดี๋ยวเราก็ตัดเป็นชุดเหมือนกันฟับฟับนี่ มันแกงดอกมันได้ไหมแบบนี้
เอาไป แกงดอกมันแล้วค่ะอุ้ย
อ๋อ
นี่จ้ะ
ส่งผลอะไรใหญ่ขนาดนี้ครับ
ตรงฝนจะได้มางามแท้พวกนี้จ้ะ
มันติดทางเลยนะเนี่ยดู
โอ้ย
ส่งผลติดทางนะครับใหญ่มาก
โอ้ย
เอาตัวเล็กไว้ก่อนจะไปเอามัน
โอ้ยหลังบ้าน
ว่าบอกถ้าบอกขา
บ่ได้ยินจ้ะ
ฝั่งนู้น
ฟังนั่น
ฝั่งนู้นนี่มาฝั่งนี้ดีกว่านะ
จ้ะให้พ่อใหญ่
เดี๋ยวพ่อไปเก็บให้ดีกว่า
พ่อใหญ่ดึงให้เนาะจ้ะพี่บ่แม่นเด้อพ่อใหญ่ตัวนั้น
ไม่ใช่บ่
ลองบายมันกันนะแม่นอยู่บ่พ่อใหญ่
มันเหนียวเหนียวเหมือนกันเนี่ยมันน่าจะใช่อยู่เห็ดอื่นมันก็หักง่ายนี่
โอ้แม่นอยู่จ้ะ
ตรงฝนเหมือนกันนะครับนี่
อีกแล้วจ้า
โอ้ตอนนี้ตรงฝนนี่เรียงเลยนะครับ
ควันใจหลังบ้าน หลังบ้านอยากได้คักจ้ะแกงแซ่บเด้อจ้ะมันจะเหมือนเห็ดนางฟ้าแต่ว่ามันบ่ได้ซุยคือเห็ดนางฟ้าจะมีความหนึบกว่าด้วย บานเติงเซิงดอกทอจานดาวเทียมเลย เบิ่งพ่อใหญ่หลังบ้านสิเอาให้เบิ่ง
นี่มันไม่ใช่เด็กนะนี่เมื่อวันนั้นไอ้นั่นเอาอยู่ไอ้
เอ
ช่องอื่น
๊ตัดออกอีกพ่อใหญ่
ตัดออกอีกนะครับโอ้
โอ้ยค่ะเดี๋ยวละ
ได้แล้วเนาะโอ้ยเนาะ
เห็ดเพิงสีนี่บ้านละขั้นบ้านหลังบ้านนี่หัวแดงแปดเลยเด้อจ้าบ้านเพิ่นสิหัวดำปื้อๆ
แม่เพิ่นเจอหัวแบบนี้วันนั้น กินแกงเห็ดตรงฝนนะครับ
นี่จ้าพี่ๆมื้อนี้
ก็บางคนจะบอกว่าวิ่งมาไกลๆเนาะมาได้แต่เห็ดตรงฝนเราก็อยากได้เห็ดผึ้งป่าผึ้งดงเข้าอยู่แต่เราไม่รู้โซนเนาะ
แม่นจ้ะคือหนึ่งเฮาบ่แม่นเจ้าถิ่นว่าเฮ็ดประเภทนี้ออกโซนใดเนาะจ้ะก็ค่อยๆเรียนรู้ไปมาบ่อยๆเขาเดี๋ยวก็ฮู้เองดอก
เราก็มาสองครั้งแล้วเนาะที่นี่
แม่น
ตอนนี้เราก็
มารอบแรกได้เห็ดขมเมื่อเนาะจ้ะแต่ว่านี่เบิ่งแน่พี่ๆเบิ่งแน่จ้ะ
อลังการมากครับเห็ดผึ้ง
หลังบ้านจะไปแกงกินแซ่บๆเนาะจ้ะ
เห็ดนี้ ส่วนเห็ดที่เราเก็บก่อนมันก็อยู่ข้างล่างนะครับวันนี้ได้เกือบเต็มตะกร้านะครับ
แม่นจ้า ก็โอเคอยู่จ้า
ถือว่าคุ้มนะ
มาเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่ๆเบิ่งนำเนาะจ้ะก็ดีกว่าอยู่แต่บ้านโซนบ้านเจ้าของป่าก็
ป่าก็เหมือนเดิมเนาะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็อาจจะบ่ค่อยมีเห็ด
น่าจะไม่มีเนาะ
จ้าทั้งนั้นแม่นจ้า ก็ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอบคุณพื้นป่า
เนี่ยถ่ายให้ดูหน่อยใครจะมาเก็บเห็ดมาง่ายๆนะครับนี่
อันอุดมสมบูรณ์จ้าขอบคุณทุกๆเส้นทาง
มันจะเหมือนบ้านหนองเม็กเลย
ที่จากกระทางเป็นทางลูกรังที่หน่วยอุทยานเพิ่นปูทางขึ้นมาให้สะดวกสบายเลยจ้ะ
ก็จะไปจนถึงนู่นเลยช่องกระโดนช่องพลิกนะครับข้างบน
ช่องกระโดน สูงสุดเลยจ้ะพี่ๆ กาถ้า
จำนวนป่าเยอะมาก
แต่คิดว่าเจ้าของบ้านหรือว่าพี่ๆ FC ที่เบิ่งอยู่ก็คือไปมาสะดวกเนาะจ้ะปัญหาเดียวที่เจอก็คือเฮาจะเข้าถูกจุดเฮ็ดออกบ่ <laughs> นะจ้ะ ก็ขอบคุณ น้องมาคู่น้ำจ้าขอบคุณพ่อใหญ่น้ำแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปจ้าพี่ๆจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
ครับผม สวัสดีครับ